คลิปนี้เราจะมาดูกันต่อนะ ก็จะเป็นเรื่องของดาวพุธนะครับ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารสามดวงนี้ ดาวเคราะห์ทั้ง3ดวงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นดาวที่มีความหมายไม่ดีไม่ร้ายนะฮะ มันก็จะกลางๆ มันจะดีหรือมันจะร้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันไปอยู่ร่วมมันไปทำมุมไปทำปฏิกิริยาสัมพันธ์กับดาวอะไรมากกว่า แต่เฉพาะดาวอังคารตรงนี้เนี่ยนะฮะ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยมักจะมองไปในทางร้ายมากกว่านะครับ ให้น้ำหนักไปทางร้ายมากกว่าดีตรงนี้ก็แล้วแต่นะว่ากันไป เริ่มที่ดาวพุธกันก่อนดีกว่า ดาวพุธเนี่ยไอ้เจ้าดาวศุกร์มีเขาเนี่ย ดาวพุธเนี่ยมาความหมายโดยทั่วไปเนี่ยมันจะหมายถึงความคิดนะฮะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เคลื่อนที่เนี่ยเร็วนะฮะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด เส้นวงโคจรเนี่ยสั้นนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราสังเกตจากบนโลกเนี่ยไปที่ดาวพุธเนี่ยเราก็จะเห็นว่าดาวพุธเนี่ยมีอัตราความเร็วในการโคจรเนี่ยเร็วนะครับ แล้วก็เกิด ลักษณะของอาการโคจรถอยหลังเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ เรียกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลัง พุธเนี่ยเลยหมายถึงความคิดนะครับ ความคิด เพราะว่าความคิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เปลี่ยนแปลงเร็วด้วย ความ ดาวพุธเนี่ยยังหมายถึง คำพูดนะครับ การเจรจา หมายถึงการสื่อสารก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารด้วยวิธีการใดๆก็ตาม พุธเนี่ยหมายถึงการเดินทางก็ได้ แต่จะต้องเป็นการเดินทางใกล้นะ การเดินทางแบบใกล้ๆ ไอ้เรื่องใกล้เรื่องไกลเนี่ยอย่ามาถามแล้วว่ากี่กิโลถึงจะนับว่าไกลเนี่ย มันไม่ได้มีเป็นมาตรฐานขึ้นมากำหนดหรอก การ ที่บอกว่าเดินทางใกล้เดินทางไกลในโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะฮะ มันจะไกลยังไงก็ตามแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากลำบนเนี่ย มันก็คือใกล้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าโอ้มันจะต้องลำบากมาก มันจะต้องเตรียมการ มันจะต้องยุ่งยาก อันนั้นแหละเดินทางไกลแหละนะฮะ พุธเนี่ยเดินทางใกล้นะครับ นึกจะไปก็ไป นึกจะกลับก็กลับ พุธเนี่ยยังหมายถึงเด็กๆได้ด้วยนะครับ คนที่มีอายุน้อยกว่าเรานะฮะ อันนี้ก็คือ ความหมายที่เขาใช้กันโดยทั่วๆไปนะฮะของดาวพุธ ทีนี้ต่อมาก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ในความหมายง่ายๆเลยก็คือความสุขนะครับ ศุกร์เนี่ยหมายถึงความรักนะฮะ ความหมายนี้ใช้กันบ่อยที่สุด อยากรู้เรื่องความรักของคนนะฮะ ก็เอามาพิจารณากันที่ดาวศุกร์นี่แหละ ดาวศุกร์หมายถึงกามารมณ์นะครับ หมายถึงเซ็กส์เนี่ยแหละ หมายถึงศิลปะก็ได้นะครับ ของสวยของงาม สิ่งสวยสิ่งงามทั้งหลาย ศุกร์เนี่ยหมายถึงหญิงสาวนะฮะ อันนี้จะต่างกับจันทร์นะ เพราะว่าจันทร์เนี่ยมันให้ความหมายไปในเชิงของความเป็นแม่ สตรีเพศโดยทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นศุกร์เนี่ยคือต้องหญิงสาวเลย ต้องมีเซ็กแอปเพีลต้องมีแรงดึงดูดทางเพศนะครับ ต้องมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นศุกร์หมายถึงเสน่ห์ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ศุกร์เนี่ยมันหมายถึงความบันเทิงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นศุกร์เนี่ยหมายถึงความฟุ่มเฟือยความสุขแบบทางโลกนะครับแบบโลกียะนะฮะ ศุกร์เนี่ยหมายถึงเงินสดก็ได้นะ เพราะว่าคนเรามันจะมีความสุขทางโลกียะได้มันจะมีความบันเทิงได้เนี่ยนะ มันก็จะต้องมีเงินในกระเป๋าก่อนนะครับ ในวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยศุกร์เนี่ยยังหมายถึงคู่ครองโดยตรงเลยนะครับหมายถึงการแต่งงาน เนื่องจากศุกร์เนี่ยมันเป็นความสุขทางด้านโลกียะทางด้านเนื้อหนังร่างกาย ศุกร์เลยหมายถึงร้านอาหารก็ได้นะหมายถึงอาหารคนจะทำกับข้าวอร่อยไม่อร่อยเนี่ยก็ต้องมาดูที่ศุกร์นี่แหละนะครับ ความหมายแบบหนักๆหน่อยเนี่ยศุกร์ก็เลยหมายถึง โสเภณีหญิงบริการ อะไรทำนองแบบนั้นนะก็คือสรุปง่ายๆว่าศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องทางโลกียะแหละนะครับ ทีนี้ต่อมาอังคารนะครับอังคาร เนี่ยความหมายมันจะ ตรงข้ามกับศุกร์ศุกร์นี่คือหญิงสาวเพราะฉะนั้นอังคารนี่คือชายหนุ่มแบบแมนๆเลยลุยๆเถื่อนๆอังคารเนี่ยหมายถึงความรุนแรงนะครับ สากลเนี่ยเขาถือว่าอังคารเนี่ยเป็นดาวของ activity นะครับเป็นดาวของความกระตือรือร้น เป็นดาว ของการลงมือทำนะครับใครก็ตามเนี่ยจะเป็น นักลงมือทำขนาดไหนก็ตามจะมีความขยันขนาดไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะมาพิจารณากันที่ดาวอังคารนี่แหละนะครับ ส่วนของไทยเราเนี่ยมักจะมองอังคารไปในทางร้ายนะครับอังคารเนี่ยคือการทะเลาะวิวาทคือการลงมือกัน อังคารคืออารมณ์นะครับแต่เป็นอารมณ์ในลักษณะของอารมณ์เสีย นะครับเป็นอารมณ์ที่กล้าแข็งความโมโหความโกรธนะครับโทสะจริต บางทีอังคารเนี่ยมันก็จะหมายถึงอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับ เวลาอังคารเข้าอังคารเข้าเนี่ยบางคนบางอาจจะเคยได้ยินนะเนี่ยอังคารมันถึงจุดเจ้าชะตาอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีเขาก็จะทายกันว่ามันจะมีอุบัติเหตุมีความบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นความเจ็บป่วยก็ต้องเป็นความเจ็บป่วยที่มันต้องได้รับโดยตรงทางร่างกายนะครับ ถ้ามองในแง่ของอาชีพเนี่ยนะอาคารนี้แน่นอนเลยต้องเป็นอะไรที่มันแมนๆหน่อยพวกทหารพวกตำรวจ อะไรก็ตามที่มันลุยกัน อังคารหมายถึงอาวุธก็ได้นะครับ คือจะเป็นความหมายในเชิงของรุนแรงนะเพราะอย่าลืมว่าตั้งแต่สมัยโบราณมาเนี่ยทุกๆวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็ยกให้ อังคารเนี่ยเป็นเทพแห่งสงครามโอเคนะอันนี้คือความหมายของดาวชุดนี้นะครับ โดยสรุปนะฮะ พุธคือความคิด ศุกร์คือการอารมณ์หรือว่าความสุขความพึงพอใจ ส่วนอังคารเนี่ยคือความรุนแรงนะครับหรือว่าความ active ความกระตือรือร้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าดาว3ดวงนี้นะฮะ